นิพลอุบล Channel ครับผม นี่ก็คือกล้วยหอมคาเวนดิชอีกครับผม ออกมาไล่ๆกันครับคุณ เครือแรกครับ เครือแรกนำไปก่อนแล้ว นี่อีกหนึ่งเครือครับผม ตอนนี้เพิ่งเห็นออกมาอยู่ประมาณ7หวีครับผม แต่ว่าความดก อาจจะสู้เครือแรกบ่ได้ครับผม เครือแรกดก ระดับหวีละ30ลูกครับผม อันนี้ก็ น่าจะอยู่สิ10กว่าครับผม ส่วนมากที่เห็นออกมานี่ ก็บ่เป็นหยังครับผม ความใหญ่ความสมบูรณ์อาจจะสู้ต้นแรกบ่ได้ มันก็สิ อาจจะตาม พื้นที่เนาะครับเนาะมันอาจจะบ่คือกันปานใดในการว่าการบำรุงดินบำรุงปุ๋ยอาจจะ บ่เท่ากัน แต่ก็บ่เป็นหยังครับผมก็ถือว่า เป็นกล้วยที่ ออกหวีตามกำหนดการครับผมออกเครือออกหวีมานี่ก็สิน่า อาจจะ ออกอีกบ่กี่เครือครับผมเบิ่งแล้วบ่กี่หวีเนาะ บ่แม่นเครือคือหวีอีกอาจ จะน้อยกว่านั้น แต่ว่านับหวีหนึ่งนี่ก็ประมาณ10กว่าครับผมส่วนมาก ก็สิบ่ แนมเบิ่งคือผู้นั้นเนาะ บ่เป็นหยังครับผมก็ถือว่า กล้วยอื่นก็ยังปลูกพร้อมกันก็ยังเงียบอยู่เลยครับ ยังบ่ทันเห็นออกหวีออกเครือมาเนาะยังบ่ทันเห็นปี อันนี้เพิ่นไล่กันมาติดๆเลยสองต้นปลูกพร้อมกันครับผม ก็ถือว่าเป็นกล้วยที่ หน่อกล้วยหน่อเพิ่นนี่ก็มีราคาครับผม เดี๋ยวก็สิเริ่ม เอาออกไปขยายแล้วครับผมนี่ สิเริ่มขุดออกแล้วล่ะเพราะว่ากล้วยมันก็ขยายพันธุ์ง่ายครับผม ขุดเงาขุดหยังออกแล้วก็ เงานี่ก็สิเอาไปอยู่ประมาณ2-3ต้นก่อนครับผม เงานั่นก็คือกันเงานั่นก็หลายคือกันครับผม ขอแนะนำเนาะครับเนาะกล้วยหอมคาเวนดิชถือว่า เป็นกล้วยที่ ค่อนข้างที่สมบูรณ์ สมบูรณ์พอครบกำหนดออก เครือออกหวีนี่ก็คือออกเลยครับผมนี่ บ่มีการลังเลรีรอเลย ส่วนถัดไปนั่นกล้วยหอมทอง ยังบ่ทันเห็นออกมาครับผม2-3ต้นยังเงียบอยู่ปลูกพร้อมกันครับผมก็บ่เป็นหยังครับ ก็ได้คาเวนดิชมาทดแทนก่อน โอเคเนาะครับเนาะขอบคุณครับผม